ໄປ ມື້ນີ້ເຮົາກຽມໄປກ່ຽວເຂົ້າເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ເໝືອນເດີມ ເພີ່ມເຕີມຄືນ້ຳແຫ້ງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອ້າວ ທີ່ແມ່ເລີຍ. ເອົາລະທຸກຄົນ ກາບສະບາຍດີ ມື້ນີ້ພົບກັບລິນດາສາວລາວ. ມື້ນີ້ລິນດາຈະພາທຸກຄົນໄປຕັບເຂົ້ານະທຸກຄົນ ຟາດເຂົ້າຢູ່ທີ່ບ້ານເກົ່າ. ມື້ນີ້ກະອອກສວຍແດ່ຈັກໜ້ອຍ ເພາະວ່າເຮົາກະໄປຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນ. ນີ້ມື້ນີ້ກະໄປກັບອ້າຍໃຈກັບເມຍລາວຄືເກົ່ານະທຸກຄົນ. ຄລິບເມື່ອກີ້ນີ້ເຮົາໄປຫາປາ ມີຄົນຖາມວ່າຢາກໃຫ້ໄດ້ປາໃຫຍ່ ແຕ່ເຮົາບໍ່ທັນຮູ້ເນາະ ຖ້າເບິ່ງກ່ອນວ່າຮອບຕໍ່ໄປເຮົາຊິໄດ້ປາເຍີະບໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ມື້ນີ້ຫັ້ນເຮົາໄປຕັບເຂົ້າກ່ອນ. ຮະ? ເອເລີ ເຮືອໃຜບ້ານ? ເອົາເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະ ຮະ ເຫັນງູເພິ່ນວ່າ. ເພິ່ນວ່າເຫັນງູໂຕເຍີໆ ໂຕເຍີໆກໍແປວ່າໂຕບັກໃຫຍ່ນະທຸກຄົນ. ນີ້ ຕອນນີ້ເນາະ ພວກເຮົາກະໄດ້ເດີນທາງມາໄດ້ເຄິ່ງທາງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ກະລະວັງກ້ອນຫີນ ລະວັງໄມ້ເນາະ ເພາະວ່າແຖວນີ້ກະນ້ຳເລີ່ມແຫ້ງແລ້ວ. ເພາະວ່າເອົາລົດປັ່ນເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຢູ່ໄກ ຕ້ອງໄດ້ມາທາງນ້ຳ. ຕຶງ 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 ຕຶງ. ໂອ້ ມີຄົນໄດ້ປາເຍີະແລ້ວ ຢູ່ໄກໆ. ວ້າວ ຈັ່ງແມ່ນມາກັບດວງ. ດຽວ ນີ້ຮອດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ປາດ ເຈົ້າໄດ້ປາເຍີະແທ້. ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ໄດ້ມາຈາກອະໄລ ເສື້ອໝອງ
ເສື້ອເປັດ.
ບໍ່ ໂຕນີ້ໃຫຍ່ໆ ທຸກຄົນ ນີ້ ສອງໂຕ
ອັນດຽວ
ເອີ ແຕ່ກໍ
ປານິນຕົວນີ້
ຕາຍແລ້ວໂຕນີ້ ແຂງລະ.
ว้า ได้ปลาใหญ่ขนาดเลย นี่ โอ้ โตนี้หาก็ได้แม่นบ่
บ่ทันตายนะอ้ายใหม่
โอ้ ทุกคน ปลาหาด มีแต่เสื้อแถวนี้ ปลาค่อเลยเนาะนี่เนาะ ปลาเลยเกาะ ปลากวน อันนี้เด้จ้ะ บ่ ปลาที่แพง ปลาเกิง ปลาเคิง ปลาเกิง
อยู่อุ่นคือว่าเพิ่นขายโล 200,000
โล 200,000 โล 300 400 เนาะ เออ ยังทันตายก่อน ตัวนี้มันใหญ่ทุกคน นี่ ว้าว นี่
ได้มา 5 โลได้
กาย 6 โลนะ อ๋อ นี่ขนาด เอาเมือขายวะ
เมื่อนี้มีคนซื้อก็ขาย
เนาะ บ่ แต่ว่าปลาเกิงนี่เป็นตาแซ่บขนาดเลย นี่ ประมาณ 4-5 โลตัวนี้
สมมุติ
ไอ้เลยจึงบ่ฮอด คือไปตีสิง ประมาณ 4 โลนี่แหละ โตไก่หั้นกะน้อยบ่น้อย ยังโลนึงละ โล 3 ขีด
2 โลเลย
ถ้าว่าเอาเมือแหละ แม่ใหม่ ถ้ามึงบ่ขายแหละ
บ่ ไปให้คนเขาอยู่
เอาพูดกันเลยจ้ะ ตอนนี้ลินดากะได้มาฮอด ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้กะหิ้วนี่อยู่นี่ จักแม่นอะเลอต่ออากูว่า ปะ เฮาก็จะขึ้นไปหาปู่กันเลย รอบนี้ก็จะน้ำแห้งหลายเติบเนาะทุกคนนี่ น้ำแห้ง แห้งแท้แห้งว่า และตอนนั้นเฮาขึ้นไปยามมองอยู่เทิงพู้นเนาะ ตอนนี้น้ำแห้งหลายแล้ว ไป เฮาก็จะขึ้นไปเลย
นี่ล้างใส่อันนั้นดิ เอาเลือดอัดไว้
อันนี้ละเฮ็ดหน่อส้มเนาะทุกคน บ่ฮู้เฮ็ดเอมา เฮ็ดคือ <laughs> ไวๆ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะกินปีก ยังบ่ฮู้ ค่อยๆ จักเท่านั้น
ไป
หาใหญ่ที่
ในมือไป บ้าน
อาจจะ
บ่ไหว ยอม ยอมผู้เฒ่าเฮ็ดค่ะ มือวานนี่ก็เอ็ดกระทงกับมันบาดไปน้อยนึงแล้วบ่
ก็เลยเลย ม้อยไม่เห็นว่ากระทงอันอยู่ว่าอันสลามกินเหงื่อใบ 50,000ใบหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> บ่บายแล้วบ่แม่น
บ่กระทงเมื่อคืนนี้มันอันอยู่หน้าบ้านแล้วมันไปสขายเลย4,000 5,000
แต่บ่มีคนเลยเด้
สองอัน5,000
<laughs> มันน้อยคนแม่ก็เล่าแม่ม่วงกันลูกกันเลย
เฮงมาหลายแล้ววะอันนี้เลยก็ อันละแบบ5 บาท10 บาททุกคนเมื่อคืนนี้กระทงทางหน้าให้นะ5 บาท10 บาทไปว่าคะแนนสิเอาเออ
อันเอ็ดอยู่วัดน้ำย่างนี่เนาะ
เออ
อยู่นี่เขาก็เอ็ดก็เลยว่าเขาเอ็ดอยู่หนึ่ง
เขาบ่อ่านบ่เสื้อเลยว่าเขาเอาอันเงินใส่กระทงลอยเขาก็เอาเงินใส่น้ำเขาลอยกระทง
เขาซื้อพันกีบ2,000
อันนี้ใบ50,000
ว่ะโดดลงเลย
เอ้ย ลอยทิมลงหาเธอบอกว่าบายเอา <laughs> ฝันมัดเหือต่อเดียวมา
แต่สมมติบ่ลงไปเก็บ้เอาเงินกระทง
โอ เนาะบ่กล้าเอาสมมุติว่าเพิ่นว่าขอลอยซิ่งบ่ดีไปเลย เนาะ
แต่ว่า
มันก็ต้องแม่นหั้นแหล้วอันแนว
เขาก็ว้าวแนวนั้นแหละ
เออ
นั้น
เนาะ
เอา
มันก็มีแต่อันบ่ดีแหล้วเขาจึงอันนั้นทิ่ม
แต่ว่าคันคือคนไทยนี่เขาเก็บได้มีเด็กน้อยไปทาเก็บเอาได้
เออ
เอาลอยปุ๊บ
เมื่อคืนนี้คือเดี๋ยว
จับต้นปั๊บ
เมื่อคืนนี้ก็แม่นเขาอัน เอาเงินแล้วคว่ำพร้อมไหนเอาเงินแล้วคว่ำกระทงเฮาเลยแล้วก็
เออแบบกระทงเขาบ่ไปมันก็บ่เป็นอะไรเลย ถ้าเขาลอยได้จังเอาเลย
ก็เลยนั่นกระปุกน้อยๆเฮานะ
มันไกลๆได้เขาก็บ่เอา
ไปซื้อค่ะ เอาไปเฮ็ดอยู่นั่นไปให้ แล้วอีแม่หักเอง
ลอง
ไป
เดินทางไปก่อนวะนี่นะทุกคนเอ้ยจูเอ้ยก้อยไปก่อน
รอแต่มันลงสูง
เอาเหือไปแล้ว
อันนั้น
จูเอ้ยก้อยไปก่อนพวกเฮาที่ไปตามหลัง
ไปนั่ง
เอาลูกไปเท่าขึ้นนะพ่อจ้ะ
นี่บ่ได้
ขึ้น
เออจะกินไปนั่งท่า ได้วนเลย
เออ
ไป เอามาเหียนโยมย่างเขาก็บ่มา
เอาเอรอบุมา เอ็ดนอโซ่ไหมเนี่ย
เออเป็นนมส้ม
เออ
เป็นนมส้มไว้
เออ คอเนาะหมานแต่นอ เอาไปเอามาแต่กันเลย อยู่นี่บอก
อืม
ไปทุกคนตอนนี้เฮากะ สิไป ตาบข้าวไปกันเลย หลายคนก็น่าจะถามว่าตาบข้าวแม่หยังบ่ฮู้เนาะไปเบิ่งนำกันก่อน จะได้ฮู้ว่าตาบข้าวแม่หยัง อันนี้ก็ป่าสวนมันต้นเนาะทุกคน